Surprise, motherfucker.
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Hotline Miami อ่า เอาหมูดีกว่านะหมู ตัวใหม่ตัวใหม่ หน้ากากใหม่ ไหวมีมีดด้วย นายจะโหดร้ายไปเปล่า ดักจี้หน้าประตูรับแขกงี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมซ้อมต่อยก่อนชั่วหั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 วมาแล้วอือเฮือแล้วก็ต่อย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  เหมือนใช้ไข่ตีแน่ <laughs> เหมือนใช้ไข่ตีแน่ แบบเปียเปียนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ อย่างนั้นเลย นายมายังไงอ่ะ นายมาก็จะยิงเราอย่างนั้นเลยอ่ะ ดูดิครับ มันโรคจิต เอ้ยไม่ดิ ผมนี่โรคจิต เฮ้ย ผมนี่เสียวจริงๆ ไอ้ตัวนี้ เอ้ยจะ โอ้โห มันเบิ้ลสอง มันมีสอง มันมีสองอันนะไอ้อื้อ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 อันหาจริงๆเลยโดน <laughs> โดนไข่ตีหน้าสองรอบแล้ว เฮ้ยปืนมันสุ่มนี่ว่ะ โอ้โห มาต้อนรับตูเยอะเกินไปแล้ว คนเดียวก็เกินพอแล้ว อุ้ย โทษทีพอดี กดเร็วไปหน่อยเออ เออ มาเฮ้ยชัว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  ไปได้ยังไงเฮ้ยชัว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  เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยยังไม่ตาย <laughs> มันยังไม่ตายอะเอามีดดีกว่ามีดดีกว่าโว้ยโอ้โห โอ้ my god นะครับถึงมันจะเป็นเกมแนวภาพแปดบิตนะครับแต่ว่าก็พอจะสื่อความหมายได้รู้เลย ไอ้นี่ครับเห็นไหมครับกำลังนั่งทำอะไรเนี่ยแฟบอ่ะไม่ใช่ กินข้าวอ่ะ กินข้าวอ่ะจะอ้าวเข้าไม่ได้ โอ้แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ยโอ้โหมันมีสามตัวครับ เฮ้ย ไม่ เอาใหม่ก็ได้ หน่อยเฮ้ยไปยังไวไปยังไวเอามีดนี่แหละดีสุดมาเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือเฮ้ยอื้อหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออว่ามันมี <laughs> ลืมไปเลยว่ามีปืนนี่แน่โดนไข่ตีแน่เมื่อกี้รอบอ่ะเนี่ย นี่แน่เจือนเลยเฮ้ยเออ ตายยัง ตายแล้ว ชั้นสองขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเออ งั้นก็ เอาละเรามาเสี่ยงดวงกันหน่อยครับกับปืนกล เท่าที่มี เฮ้ยตรงนี้ปัวมันยากไปอ่ะมันมีปืนทั้งสองตัวเนี่ย ตัวอื่นมันพอสเตลได้ไงเออ อย่างตัวนี้เห็นไหมมันพอได้มันพอได้ ครับขอโทษ ขอโทษขอโทษเออ เออไข่ยัดหน้าหลายรอบแล้ว ว้ายยิงไม่โดนว้าย โอ้ตรงนี้ต้องรอให้มันเข้าใกล้ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะได้เบิ้ลสอง หน่อยเดียวหน่อยเดียว เฮ้ยเออ จะเอ ยังไงดียังไงดี อ๋อรู้แล้วรอให้ไอ้สองตัวนี้เดินไปตรงนู้นก่อน แล้วเราค่อยเจือน <laughs> มึงมีตาข้างหลังมึงยังไง เออเออ ซึ่งเกมนี้นะครับผมขอพูดคำหยาบหน่อยละกันนะครับเก็บกดเหลือเกินเก็บกด <laughs> เก็บกดเกินจะห้าม ผิดแผนนิดหน่อย เออเออเออเฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยดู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  เร็วเกินเร็วปานสายฟ้าแลบ เออเออ มาแล้ว เฮ้ยจุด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  เฮ้ยจุดจุดอืมเฮ้ยเออ โอ้ยตรงนี้แหละเฮ้ย เล่นมากี่รอบแล้วเนี่ยอีอี โอ้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เฮ้ย เฮ้ยธงชาติไทยแบบนี้ <laughs> โอ้คล้ายๆเลย ไอ้นายไปตรงนี้ดี ไปดีเฮ้ยเอาชิบหายโอ้โอ้โอ้มันยิงปืนแล้วเว้ยเสียงดังแน่จ๊ะ โอ้ ตรงนี้แหละ ผมว่ามันต้องปามีดแน่ๆเอ้ยจั่ว น่า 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 อุปตูตีหน้าอืออือเสร็จโจร โอ้โชคช่วย โอ้ขำโคตรๆประตูตีหน้านะ ยิงแล้วปืนมันเด้งแล้วลูกกระสุนมันไปโดนบาประตูแล้วประตูตีหน้ายังฮาเลย เออ เป็นเกมอะไรที่เล่นแล้วโหดและฮาด้วยเนี่ยภาคสองนี่ผมซื้อแน่นอน ว่าแต่เปิดอ๋อนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลูกซองดีป่ะเอ้ยลูกซองนี่หกนัดดีดีดี ไม่เอาสองนัด แน่มา โอเค โอ้ ท่าทางจะยากอะเนี่ย ยังไงก่อนดีเอ้ย ชิปหายแล้วอุ้ยอู้อุ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นอีกตัวยังไม่เห็นไอ้แน่ อาจารย์ หัวแบะ โอ้มีกี่ตัววันนี้ โอ้ย โอ้ยเออทุบก่อนแอบอุ้ยใครฆ่าเพื่อนตู่ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็ โอ้ นี่อุตส่าห์ไปอย่างไวเนี่ย ว้า เอออ้าวปืนไปไกลแล้วงั้น ไปเออชิปโอ้ ยังไม่ชิปนี่แน่แกนี่แหละชิป เฮ้ยเพื่อนตัวหายไปไหนมันเฝ้ายามตรงนี้นี่ว่ะแองงงงง ตัวนี้ก็ด้วย เดี๋ยวมันยิงเอ้ยอืม โอ้โอ้โห หวาดเสียวจริงๆมาแลมโบ้เลยแลมโบ้เข้าสิงแล้วเว้ย แลมโบ้ เหลือแปดนัด ลั่นเร็วอ้า อ้า ดีนาย อุ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่เห็นจ้า เข้ามาตายเข้ามาตายนะครับตายนะครับประตูโอ้โหประตูอีก ตายนะครับ เดินมาดิเดินมาดิ ไม่เดิน ไม่เดินเหรออ้าว อืออือ <laughs> มันถีบประตูได้นี่ว่ะ ตรงนี้ด้วย อืมโอเค โอ้เล่นยากเนี่ยเกมเนี้ย ต้องใช้จิตสัมผัสที่เจ็ดที่แปดเลยเนี่ย ในการเล่น เออเฮ้ยตรงนั้นมีอีกตัวมีอีกตัว หมดยางหมดแล้วเหลือแต่ด้านใน อืมหาปืนกลใหม่ดีกว่า ปืนกลครับ ปืนกล เอ้ยแอ มา คราวนี้แหละ เฮ้ย เมื่อกี้กระตุกอะ เมื่อกี้กระตุกเกือบไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ อ้าวอะไรเอ่ย ไปเจอเบกบอส เบกบอสชัวร์โอ้มันให้ปืนด้วย <laughs> อะไรเนี่ยอูมีเสื้อเกราะ โอ้โห โอ้โหโหดครับชิป เผลอทิ้งปืน โอเวรกรรม โอ้โหไอไอไอนา ไอถึกไอถึกอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อะไร เลือดขึ้นแล้วเหรอ เลือดขึ้นหน้าเลยเหรอ อืมอ้าวจิ้มลูกตาซะงั้น แล้วก็ตาย โอ้ คุณผู้หญิงผมมาช่วยแล้วเออฉันโดนฉันโดนปุยยี่ปุยยับหมดแล้วช่วยฉันด้วยนะมาปุยยี่จะปุยยำแทนดีเอ้ยไม่ใช่ อืมนะครับเอ็ดอุ้ม งั้นเอาไปปุยปุยยำต่อเลยไม่ใช่ go to car นะครับซ้ำกันในรถไม่ใช่ <laughs> นี่ก็ เอ ไอ ก็ซ้ำอย่างเดียวเบย ลงนะครับ นะครับเป็นพระเอกในมาดหน้ากากนะครับหน้ากากหมู อืม ตั้งไหนแล้ววะลืม อ๋อนี่มันชั้นสองโอ้โทษโทษลืมลืม ไหนวะ ทางกลับบ้าน ชิบหายแล้วเสียมาดพระเอกพระเอกลืมทางกลับบ้าน อ๋อนี่นี่นี่ <laughs> ไปแล้วเนอะไปแล้ว เอ้ยกว่าจะ ผมว่านะครับต้องได้ระดับ บวกบวกแน่ๆเลยเช่น Z บวกอะไรเงี้ย นะครับแม่งตายไปตั้งหลายรอบโอ้ C ลบ เออ C ลบนี่ยังไม่เคยได้เนี่ย มา น่ารัก ดีครับ ฮัลโหล เจ้าเก่าปะเนี่ยเจ้าเก่าอีกแล้ว ถักเปียด้วย เออผูกไม่ใช่ถักเปียดิถักหางม้าผูกหางม้านะครับ นั่นคืออะไรครับ ไวอาก้าหรือดิวโด เราไปจิ้มตูดเล่นใช่ป่ะเนี่ยรู้เลย เออ part two โอเคเลือกหน้ากาก หน้ากากอะไรดี หน้ากากไก่นี่ไม่เอาครับมันดูเหมือนเราเป็นไก่นะครับไก่แบบไก่จริงๆ <laughs> เอาม้านี่แหละ นะครับม้า กิ๊ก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  เออฮัลโหลอุ้ย หมาแดกหมา ซะงั้น โอ้มีหมาด้วยมาต่อย มา มาดิซ้อมซ้อมชกแล้ว อุ้ยอุ้ยปืนปืนปืนผมไม่ยุ่งปืนออกไม่ได้ โอ้ my god เฮ้ย เราจะรอดยังไงเนี่ย เออ เออ ลั่นไก่ช้าไป ศูนย์จุดห้า วินะประมาณนั้นเลย เออ นะครับเอ้ยอืมอือเรียงตัวเลยเออ ท่อแป๊บด้วย แน่มีแอบเอ้ยแล้วเมื่อกี้หมาอยู่ไหนแล้ว บางอาจอาจไฟเออ เอามาเป็นบอลดีกว่า เอ้ยสองเลย อ้าว ที่ประตูตายหมดแล้ว เป็นมาเฟียจริงป่ะเนี่ย เออหมาครับผมเป็นคนรักสัตว์นะเนี่ย ขอโทษด้วยน้องหมา นี่คือเพื่อความอยู่รอดของแก๊งเรา โอ้โหตรงนี้จะเยอะไปไหน เยอะเกินเหตุไม่เอาดีกว่าจะจะจะตรงนี้ประตูแง้มอยู่ เฮ้ยต้องรีบหน่อย เออ ทะลุกระจก นี่นี่กระจกเหรอเนี่ย มันเห็นผ่านกระจกมันมันยิงตูเลย เออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมันฟื้นเดี๋ยวมันฟื้น โอ้โหเกือบ จิ้มลูกตาทัน เอออ้าวปืนไม่มีเลย โอ้ยประตูเปิดเองนี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้ โอ้หมาครับ หมาครับอุ้ยเกือบตีไม่ทัน เอ้ยสงสัยปะโอเคสองคนนะครับ เราจะเข้าไปอย่างชับไว้ ชับไว้ด้วยเตะประตูเข้าไปนี่แน่ อุ้ย เอ้ย ลืมไปว่าหน้าต่าง มันมีหน้าต่าง เฮ้ย เออ เออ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 ตื่นตื่นจะตื่นโอ้ มา แลมโบ้หน่อยแลมโบ้ เออ เออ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  โอ้มาตายหน้าออกกันตรงนี้เลยเหรอโอ้ย ใช้โชคเลยเนี่ย ใช้โชคช่วย มาก็ตายห่าหมดแล้ว อุ้ยจ้า โอ้โห หลบก่อนใจหายใจหายไม่ทันตั้งตัว โอ้ ตัวสุดท้ายบนเนี่ย เออ นี่แหละครับตัวสุดท้ายแล้ว ชัวร์เลย เออเอ้ยไม่ใช่วุ้ย เออ เคลียร์แล้วโอ้ผมนี่ดีใจเหลือเกินดาบซามูไรเว้ยลองใช้ดู ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ เออ เฮ้ยเออเออโอ้จะ ดาบซามูไรแพ้ได้ไงวะ เฮ้ยเออ เออ เสียฟอร์ม เสียเสียเสีย เซลด้วย เฮ้ย นายทำได้ยังไงอะ นี่แน่ รอดักตรงนี้แหละ เพื่อความชัวร์ปลอดภัยในทรัพย์สินของท่านมา ว้า อืม ไม่ stealth แล้วไม่ stealth แล้ว แลมโบ้เข้าสิงอีกรอบ จาก part ที่แล้วหายไปนาน นี่แน่ มีไหม โอเคไม่มีแล้ว ตรงนี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ทรมานนะครับด้วยเครื่องช็อตแน่นอน มีการ์ดเฝ้าอยู่ด้วย โอ้โห มีดักนะครับมีโต๊ะตั้งรอเตรียมยิงเลย โอ้แล้วตูจะเข้าไปยังไงโอ้ตรงนี้ด้วย เฮ้ย โอ้จะโอ้โหโหโห ยังรอดอยู่ครับ โอ้ยจะอืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดฝั่งนู้นจะมีอยู่มันดักอยู่ ไอ้นี่ไงแฮ่ๆเกือบไปแล้วเพราะว่าถ้าผมเข้ามาทางประตูนี้นะครับเนี่ยประตูเนี้ยโดนยิงแน่นอน อืมแล้วทำไงดี ต้องใช้ปืนสินะ ต้องใช้ปืนแล้วล่ะครับปืนปืน ปืนอยู่ไหน ชิบหาย งั้นลงชั้นล่างก่อน เอาลงไม่ได้เอาเวรกรรมเฮ้ยชั้นบนน่าจะมีบ้างดิ เฮ้ยปืนโอ้โหมาออตรงนี้แหละมา ต้องด้านนี้ โอเคประมาณนี้แล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยตกใจนะเนี่ยกูตายได้ยังไง โอ้มีระเบิดมัน ซี โฟ นี่แน่ เอ้ยเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ยังช็อกไม่หายนะครับมันเขียนกระดานไม่ใช่ มัน ซี โฟ มาไงไม่รู้ น่าวตายแล้ว เออ เนี่ยฮะเออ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 นี่แน่ นี่แน่ เนี่ยครับ ซี โฟ คือเราปลดล็อกประตูตรงนี้ก็ระเบิด แล้วให้เข้ายังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าต้องขว้างของไปครับ อืมเอามา มา มา หรือว่าต้องขว้างขว้างขว้างหรือเปล่าอยู่ประมาณนี้แหละ เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วมันยังไงอะ ให้ทำยังไงอะปืนเหรอ ปืนก็ไม่น่าใช่ แล้วทำยังไงครับ เอาเวรกรรม เฮ้ย ตรงนี้ก็ระเบิดชัวร์เบย <laughs> เสียว เฮ้ยอืมนั่นไง เฮ้ยแล้วมันทำยังไงวะ นี่เลย โอ้ย นี่แน่ เฮ้ยทำยังไงอ่ะหรือทางหน้าต่างหน้าต่างเข้าไม่ได้เนี่ยว่ะ อืมมา ตอนนี้ปัญหามีแค่ทางนี้เลยครับ <laughs> ทางนี้จะเข้ายังไง ตูงงเหลือเกิน อืม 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 เฮ้ยฟันหน้าต่างออกได้ป่ะเนี่ย ออกได้เปล่า เฮ้ย มันยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ผมงงจริงนะ มันไปไงวะ โยนก็ไม่ได้ด้วย เอ หรือว่ามันต้องวาร์ปอะ <laughs> แฟนตาซีอีกแล้ว เอาปืนกลมาดูดิ ไม่ใช่อ่ะ เอ๊ะแล้วมันทำยังไง หน้าต่างเหรอ ก็ไม่ใช่ เอ๊ มันยังไงวะ แบบ หน้าต่างมันน่าเข้าได้บ้างดิทะลุออกไปเนี่ยแล้วอ้อม อาจจะไม่ได้เพราะมันอาจจะเป็นชั้นสอง เฮ้ยหรือว่าคอมเกี่ยวคอมหรือเปล่า ลองดู เผื่อเกี่ยวคอมมั่งไม่เกี่ยวเว้ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าต้องมีทางลับ ทางลับอะไรเงี้ย ไอ้ด้วยลูกซองลูกซองแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ใช่ด้วย โอ้ ไปเลย นะครับใช้ลูกซอง <laughs> ก็ว่าอยู่มันแรง มันแรงดี นี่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 มีแอบมีแอบ เราต้องฆ่ามันให้หมดนะครับ โอ้ยอย่างนี้ก็งานหินดิ ลูกซองเอาปืนกลดีกว่า โอ้สามนัดไม่เอาอ่ะเอาแบบลูกซองแหละถ้างั้น เอามา โอ้ เฮ้ยตรงนี้มีลูกซองด้วย จะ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  จะ เฮ้ยตายเปล่าไม่ตายเว้ย ทำไมแกไม่ทำไมแกไม่ตาย ทำไมไม่ตาย ทำไมไม่ตาย หรือมันมีโต๊ะหรือมันตายแล้ว ไม่เอาแล้ว อ่ะลูกซองมานี่มาหาป๋า บักอีก โอเวนแกม อ่ะปืนกลก็ได้เดี๋ยวขอไปดูก่อน โอ้ยังไม่ตายสักตัวเลยเว้ย เราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไร ทำอย่างไรนี่ปืนนัดเดียวโอ้โห โอ้โห โอ้ ได้ตัวหนึ่งแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งปืนไม่มีแล้วแต่ว่า อืม งั้นก็ท่อแป๊บเนี่ย <laughs> นี่แหละอาวุธของข้าโยนแม่งเลย สุ่มๆเอา ลองดูว่าถูกเปล่า ถูกก็ดีไป ถูกปะ ถูกปะฮะไม่ถูกเว้ยเอาปืนด้วยอะมา เฮ้ย โยนไปให้หมดเลยไปให้มัน สมทบทุนหน่อย เฮ้ยโอ้เจ๊ ไม่ เออ เออ ง่ายๆคราวนี้รู้รู้สูตร โอ้โอ้โอ้อะไรของแกแกมาจากไหนแกใช้โปรเหรอโปรมองทะลุเออมันอาร์ตเกินโอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ ตัวนี้อาร์ติกเกิน ตายยัง ตายยัง ตายเลยเว้ย คิดแค้นมานาน นานเหลือเกินเจ้ารอนานเกินไปแล้วสินะเสี่ยมสง <laughs> ข้าได้ข้าได้แผลงฤทธิ์ของเอ้ย โอ้ ตบมือให้กับตัวเองชัยชนะ ชัยชนะครับผม ไปแล้วครับ โอ้ อุ้ยมือสั่นมือสั่นดีใจดีใจ โอ้กลับบ้านครับไม่อยู่แล้ว กลับบ้านทางกลับบ้านอยู่ไหน ไปแล้ว ผมว่าต้องแซดแน่นอน <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้น เออ โอ้ B บวกเฮ้ย อะไรเนี่ยเล่นเล่นนานนะ มา B บวกหรือว่า <laughs> หรือว่าแบบโอ้คุณทำเวลาได้เร็วดีนี่ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> อุ้ยกระต่าย กระต่ายหรือจิงโจ้ น่าจะจิงโจ้มากกว่ามั้ง เออนายอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย รับไปเด็กเออ ไปแล้ว โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน